รอการมาถึงของลมหนาว กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2025 ที่จะมีการสัมผัสลมหนาวอีกรอบเริ่มตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายน 68 ทั่วประเทศไทย มวลอากาศเย็นเพิ่มแรงขึ้นและฝนลดลงทั่วประเทศ แต่สำหรับพายุโซนร้อน คัลแมกี ก็มีการเคลื่อนที่ที่น่าสนใจ ซึ่งคาดว่าจะเคลื่อนผ่านตอนกลางของประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ ตามพยากรณ์ฝนสะสม 10 วันที่ผ่านมาแบบจำลอง TMDWRFDA ของกรมอุตุนิยมวิทยาแสดงว่ามีปริมาณฝนที่หนักมากกว่า 35.1 มิลลิเมตร ในบางส่วนของประเทศ ระหว่างวันที่ 4-9 พฤศจิกายน 68 มวลอากาศเย็นจะปกคลุมประเทศไทย ตอนบนอีกรอบแต่ฝนจะลดลงและมีตกบางแห่งเท่านั้น พายุโซนร้อน คัลแมกี จะเคลื่อนผ่านตอนกลางของฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ และระหว่างวันที่ 6-8 พฤศจิกายน 68 จะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนามแต่มวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลง และต้องติดตามการเคลื่อนที่ของพายุอย่างใกล้ชิด ในช่วง 10-12 พฤศจิกายน 68 มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทย ตอนบนอีกครั้งแรงขึ้น และเป็นระบบมากขึ้นอากาศเริ่มเย็นในตอนเช้า โดยเฉพาะภาคเหนือและอีสานฝนลดลงเหลือเพียงบางแห่งในภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑล นี่คือข้อมูลที่สำคัญสำหรับการติดตามอากาศและพายุในช่วงหน้าหนาวที่อาจมีการเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลและสภาพอากาศที่แตกต่างกันแต่ก็ต้องติดตามอัปเดตข้อมูลอย่างต่อเนื่อง เพื่อความปลอดภัยและการเตรียมความพร้อมทางอากาศ และนี่คือบางคำถามที่อาจเกิดขึ้นในใจคุณ มวลอากาศเย็นจะมีผลกระทบต่อชีวิตประชาชนอย่างไร พายุโซนร้อน คัลแมกี จะมีผลกระทบต่อประเทศไทยหรือไม่ คุณคิดว่าการเตรียมความพร้อมอย่างไรจะเหมาะสมสำหรับการรับมือกับสภาพอากาศในฤดูหนาว มีความคิดเห็นอะไรใหม่ที่คุณต้องการแบ่งปันกับเรา แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในการรับมือกับสภาพอากาศในฤดูหนาวในความเป็นสังคมนี้